โปรโมชั่น 49,000 บาท มาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มกับ Xpander Cross HEV 2024 คันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีเทาดำค่ะ ราคา 961,000 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นชุดแต่งจัดเต็มแบบไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จุดแรกเลยนะคะ ด้านหน้าของเราค่ะ โลโก้ลูกค้าของเราเลือกเป็นสีโครเมียมค่ะ และยังมาพร้อมกระจังหน้าที่โดดเด่นนะคะ ตัดตัวโลโก้มิตซูเป็นสีโครเมียมแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ และเรายังเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ ด้วยการติดกล้องรอบคันให้กับลูกค้าด้วย ด้านหน้าของตัวรถนะคะ แล้วก็หูกระจกซ้ายขวาให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ส่วนสเกิร์ตของเรานะคะ ชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ Sport Rider ค่ะ ชุดนี้เป็นเวอร์ชัน2 นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะสำหรับสเกิร์ตชุดนี้บอกเลยว่าเป็นตัวขายดีของเราเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ เรายังเพิ่มความพรีเมียมด้วยการติดคิ้วกันศาสตร์เกรดตรงรุ่นให้กับลูกค้าด้วยค่ะ และยังมาพร้อมกับฟิล์มเซรามิกค่ะ ตัวนี้เราให้เป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันถึง 7 ปีด้วยกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้เลย ต่อมาในส่วนของเบ้ามือจับค่ะ ตัวนี้ลูกค้าของเราเลือกเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เข้ากันกับตัวชุดแต่งด้านหน้าของตัวรถมากๆเลย และในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีตัดเส้นสายสีแดงเนื่องจากลูกค้าอยากได้เป็นคุมโทนนะคะ ตัวนี้เราก็เป็นคุมโทนสีเทาดำให้กับลูกค้าเลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายสเกิร์ตชุดนี้นะคะ ลูกค้าของเราก็เลือกแบบปลายท่อกลมแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าชุดนี้คลาสสิกมากๆเลยนะคะ และเรายังมีระบบความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ ด้วยการติดเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมด 4 จุดเลย เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ เวลาลูกค้าถอยจอดนะคะ จะทำให้ลูกค้าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่นำเสนอเลยตัวนี้ค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้าของเรานั่นเอง ตัวนี้นะคะ เราติดให้ลูกค้านะคะ เป็นประตูท้ายไฟฟ้าแบบกล่องทองค่ะ รับประกันให้ลูกค้าถึง 2 ปีเลยใช้งานกันไปแบบยาวๆเลยนะคะ และความพิเศษของตัวนี้นะคะ เขายังมีระบบป้องกันการหนีบให้กับลูกค้าด้วยค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ เรายังเพิ่มหน้าจอให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ซึ่งจอตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto และจอตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขาเลย ลูกค้าสามารถดู Netflix นะคะ YouTube หรือสามารถดู map ในการเดินทางได้ด้วยค่ะ และเรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของ Quick Charge ด้วยนะคะทำให้ลูกค้านะคะ สามารถชาร์จแบตได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โปรแรงแคมเปญดีพร้อมส่งฟรีทั่วไทยค่ะ กับโปรโมชั่น 49,000 บาทนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เมนใต้คลิปนี้ได้เลย หรือทักเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่เพจมิตซูโปรปังท๊อฟฟี่เมย์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ